ดูว่าผมจะได้อะไรนะครับมา World Best ตำนานเป็นแรกหมดนะครับ จัดไป เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ สำหรับใครที่กำลังลังเลว่าจะเติม VVIP ดีหรือเปล่านะครับ ทีมงานเขาจัดให้เลยครับ โปรแลกเชล สี่หมื่นแปดพัน cash นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแลกกัน ห้าร้อย เลยนะครับ ได้การ์ด World Best บวกสอง หนึ่งใบนะครับ แล้วก็แคปซูลเลเวลสิบแปด นะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปเติม VVIP นะครับ เรียกได้ว่ารวบหัวรวบหางกันเลยทีเดียวนะ โอเคผมก็จัดเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยแล้วกันนะครับ มาครับ ใบเดียว บวกสอง ล็อกไม่ล็อกดูกันนะครับ โรนัลโดบวกสอง เชื่ออย่างนั้น อิบราบวกสอง ตอเรสบวกสอง ป็อกบาบวกสอง ซัวเรสบวกสอง มาเซโลบวกสองนะครับ โอเค เอาไว้สมทบทุนในการเอาไปแลกเปลี่ยนนักเตะแล้วกันนะครับ เพราะมันเพิ่มมาสูงสุดได้ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม แล้วนะครับ เอาเลยครับ มาต่อกันที่แลกเปลี่ยนนะครับ แมวมอง VVIP นะ รอบนี้จัดเต็มเลยนะครับ เอาให้มันใกล้เคียง หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม กันไปเลยนะครับ มา ซูเคอร์นี่ผมจะขายอยู่แล้วนะครับ ก็เลย อ่ะ เอามาแลกเลยแล้วกันนะ แล้วก็มาเซโลที่เปิดได้นะครับ เอามาแลกคุ้มกว่านะ เพราะไปขายเนี่ยมันตัดราคากัน ราคาที่มันโชว์ตรงนี้คือแบบเป็นราคาที่มันสูงกว่าราคาขายนะครับ อ่ะ เงื่อนไขนะครับ แปด คนตามปีที่ระบุ ก็เป็นปีพิเศษนะครับ แต่แบบไม่รวมพวก แอล พี ซี พี อะไรพวกนี้นะ อ่ะ เรียบร้อยครับ ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เอ็ม ผมเห็นมีคนไปแลกนะครับ หนึ่งพันสามร้อย เอ็ม โอ้โห ได้มา สองพัน กว่า เอ็ม ดูว่าผมจะได้อะไรนะครับ มา World Best ตำนานไปแลกหมดนะครับ จัดไป อื้อหือ ไม่มีตำนานออกนะครับ อ่ะ นาโปลีครับ เมอร์เทน บวกเจ็ดครับ บาซ่า Messi บวกแปด สิบสี่ทีครับ คานาวาโรบวกเจ็ด โอ้อันนี้ไม่น่าแพง World Best เป็น เทียโก้ซินวาบวกสาม โอ้โห อันนี้แบบน่าจะ โอ้โห เฮ้ย แทบจะพังทีมมาแลกเปลี่ยนเลยครับ Messi บวกแปด สิบสี่ทีครับ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ M แม่จะพูดว่าล้าน อี พี ก็สมองสมองไปหมดแล้วครับตอนนี้ โอ้โห มันจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหนนะครับสำหรับ อัตราการแลกเปลี่ยนแบบนี้นะ ไม่รู้ว่ามันพอมันคุ้มมากๆ แล้วเขาจะ มีการปรับเรทอะไรต่อไปหรือเปล่านะครับ อ่ะ ยังไงก็รีบๆมาทดสอบแล้วกันนะครับ เอาไปทำอะไรดีอ่ะ <laughs> นี่คือบวกหนึ่งนะครับ ค่าพลัง หนึ่งร้อยไปแล้วนะครับ โอ้โห เป็นบวกแปดตัวแรกนะครับ ที่มีในทีมเลย ซึ่งไม่ได้มาจากการตีบวกด้วยนะครับ แลกเปลี่ยนได้นะ โอ้ พูดอะไรไม่ออกครับ นึกว่าจะเจ๊งแล้วนะ ทีแรกแบบ อื้อหือ ขนาด World Best ยังแค่ แปดร้อย เอ็ม นะครับ แล้วไอ้พวกปีธรรมดามันจะไปรอดเหรอ โอ้โห ลงขายได้ สามพัน เอ็ม ด้วยครับ <laughs> เฮ้ย ผมตั้งขายจะยังไงวะเนี่ย ผมไม่อยากไปบวกตังข้างนอกไง มันเสี่ยงนะครับ เฮ้ย บวกเจ็ดมันก็อยู่แบบ น่าจะตั้งได้ น่าจะตั้งได้ พันแปด นะ อ่ะ ยังไงก็เชื่อว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นนักเตะบวกแปดเกลื่อนตลาดกันแน่นอนนะครับ เพราะว่าแลกเปลี่ยนเนี่ย มูลค่าสูงสุดมาได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม แล้วเนี่ย มันก็จะแบบ ได้นักเตะบวกแปดง่ายขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวจะจัดการยังไงต่อไปเนี่ย ก็ค่อยคิดอีกทีแล้วกันนะครับ แน่นอนคือไม่เอาไปบวกเก้านะ <laughs> คงไม่ใจขนาดนั้นนะครับ ดูบวกเก้าดิ ไม่มีใครเคยขายเลยครับ บวกเก้านะ ไม่เคยมีใครทำการแลกเปลี่ยนมาก่อนเลยนะครับ Messi บวกเก้า ผมคงไม่ใช่คนแรกครับ ผมไม่ไปตีนะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้ลาไปก่อนจริงแล้วครับผม สวัสดีครับ